ตัวแรกก็แตกแล้วกูว่า
โอ้พี่ป้อสวัสดีครับ โอ้ย เพื่อนทำบี
ต้องพอยใจเย็นแบ่งพี่มั่ง
เฮ้ยพี่เพื่อนทำเอพี่เพื่อนทำเอพี่อยู่ยงล่างอยู่ล่าง
อยู่ด้านล่างตัวนึง
หลังไหนอ่ะ
ห้องเล็กห้องเล็กเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เมื่อกี้ห้องเล็กวิ่งชนกันเลย
เปิด ห้องเล็กห้องเล็กสวย
สัตว์กูเก็บเอง
ไม่เห็นคือขำอีกฝั่งหนึ่งที่มันวิ่งมาชนแล้วมันก็ไป
เออซาฟังเลยซาฟังเลย พูดอย่างนี้จบแล้ว เออเราหัวแม่งเลยสัตว์ไส้
เฮ้ยสลายโยกมาโนไม่ยิงสลาย
อ้าว <laughs> ได้ ได้ได้ได้เราเจอกัน
<coughs> โนไม่ยิงสลายพี่
มันเอาอ่ะคันนี้มันก็เอา เอาก็ท้องดิเฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เมื่อวานเล่นอะไรกันเมื่อวาน
ไอ้ผู้ชายไอ้ผู้ชายใจซามมันลุมโทรมหนู ไอ้ผู้ชายใจซามมันลุมซ้อมหนู
อย่างรั่ว มันเด็กแย้มมาบอกให้มา
พี่มันเลวพี่มันลุมซ้อม
อ้าวลืมเปลี่ยนปืน
มาเร็วมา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  เป็นเท่าที่มี
เฮ้ยบ้านมันเจ็บ
เอ้ย บ้านเจ็บบ้านเจ็บบ้านเจ็บโดนระเบิดเจ็บไอ้เหี้ย
ไม่รู้แบบพี่เมื่อกี้
อยู่ห้องใหญ่อยู่ห้องใหญ่อยู่ห้องใหญ่ นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์เหี้ย
ฟัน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 
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้
ไม่ฟันหลายโถเอ้ย เอ้ยมึงเอ้ยมันเป็นนายมึงกลจะกลัวเฮียอะไร
มันจะเอาทบยิงเลยนะ เรามาเล่นแบบ 3A กันไหมโยนปืนรวมๆกันแล้วปาแกนแล้วก็สุ่มปืนแม่งเลย เอ๊ะไปห้องใหญ่ โอ้ยเฮียคม
คนเออมันคนที่นี่
ถุย
บ้าเปล่าไอ้ชาย
บอกเขาหามีคนรับคุณทางว่ะ โอ้ยเฮียสองตัวไอ้สัตว์ แม่งดักซ้ายดักขวาเลยต้นตีน
สัตว์กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแม่ง มันดักไว้ขวายิงได้เหรอ เห็นเนี่ยเอ้ยอย่างมาให้บนอยู่บนบ้านตัวนึง
ไอ้เหี้ย
อะไรอะยืนทำไมอะ
มันติดอะ
เฮียเนี่ยไอ้เฮียเลยไอ้เฮียเลยอะ
ติดฟัน
อืม
โอ้
ที่ขับวะ
ไอพอเราวิ่งวิ่งขึ้นมานะก็ไม่ยิงนะไอพอเราวิ่งขึ้นมาได้ยิง
ช่วยแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขอเลย
พลอยเล่นคิดไม่เป็น
อ๋ออยากเล่นมั่งอ่ะ
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น อะไรของพี่แบงค์วะ
คนเยอะแยะ
เหมือนเด็กเลยอะ คือกระโดดจะเอาของอะ
โอ้โหเอาของ ไปสัตว์เกะ
เสียใจ
เอามาเอามา
ไป
โบบาเลยนะ
อ้าวหลุดไว้เนี่ย ตัวเซิร์ฟคือตัดขาด
ผมไม่โดด
Bomb has been planted.
เรียนบอกว่าจะได้ถูกตัดขาด
เออคุณหมอ อืม อ๋อโอเคนะโอเคใช่ กินขนมค่ะ
เดือดอยู่คนยั่วเนี่ย ทำไม มันคุยอยู่สองคนสามคนวะ เอาขึ้นมาจะไปขึ้นเลยวะขึ้นมา เฮ้ยกินเบาดิ ไม่เดี๋ยว หนึ่งอะไรนะ14ใช่ป่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลมาเล่นนี่กลับมา เริ่มบอก
เล่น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 
มาดิ เล่นกันดีกว่า เดี๋ยวให้ไอ้จ็อกเกอร์เปลี่ยนห้อง
อืม
อยากวิ่งวะ เดี๋ยวให้ไฟเป็นไก่
และไม่
หมอนหมอนนี่ไง
เมื่อวานใครโดนเขาฟันเขาเนี่ยได้คิวเยอะสุดเลยนะ
ไม่เว้ยพี่ไม่รู้เว้ยพี่มาทีหลัง
อะไรวะ
วิ่งแล้วจับดีกว่าเรา
อือหือ
ต้องด่านนี้แล้ว
ยามองยามอง
เนี่ยมองตาด้วยทองด้วย
อืมตายนะ
Bomb has been planted.
อืม
เหลือกี่วิแล้วอ่ะ เตือนต้นตีน
17ค่ะ
Bomb defused.
ฮะ อะไรนะ
17 17วินแล้ว
Mission success.
เลิกคุยดีกว่าเนี่ยเลิกคุยดีกว่า
Okay, let's go.
เนี่ยเลิกคุยดีกว่า
ไปสร้างห้องแบบพี่แบบ
สร้างแล้วรอแล้วเนี่ย
อือหือ
รอ ไอ้จ็อกเกอร์อยู่เนี่ย
เอาอะเอาอะเอาอะ ขอบคุณค่ะ
มีอ้าวด้วย
อ้าวเฮ้ยใช่
อาบาเฮ่
<laughs>
อาบาเฮ่
อะไรคือน้องปะของพี่แบงค์อะ
อาชิฮินังบัว
ไอ้เหี้ยโคตรขำ
บอกอาชิฮินังบัว
จะซีฮีซีฮีซีฮีน้องบ่
อย่างรั่ว
อ๋อมันร้องอย่างนี้จริงเพลง
อาชิฮินังบัว
แล้วท่าเต้นแม่งอื้อหือ
โทษหา
อย่างยั่ววะเมื่อวานอย่างรั่ววะไปเล่นกัน
Bomb has been planted.
ไปเปิดดูในเฟซเอ้ยไปเปิดเจอในเฟซ
เกือบโบบาละ